นึกว่าอยู่ในซีรีส์ฟองน้ำปลิวว่อน วอนหน่วยงานรับผิดชอบ เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพและคลิปบริเวณวัดลาดสนุ่น ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยเป็นภาพที่มีฟองน้ำปลิวว่อนทั่วร้าน พร้อมระบุว่านึกว่าอยู่ฮอกไกโด ขาวเฉียว วอนแชร์ให้ถึงทีมงานที่รับผิดชอบทีนะคะ ไม่ไหว ผู้ประกอบการและผู้อาศัยหลายหลังคาเรือน เดือดร้อนนะคะ ปลิวขนาดนี้นึกว่าอยู่ในซีรีส์เกาหลีแดจังกึมนั่งซึมดูฟอง ดูจากรูปก็น่าจะเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนนะ หาเช้ากินค่ำ เศรษฐกิจก็ไม่ดี ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก เพลียจิต มันไม่ใช่ฟองสะอาดเหมือนปาร์ตี้โฟมในผับนะคะ มันเป็นฟองน้ำทิ้งในหมู่บ้าน มันสกปรก อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโควิดค่ะ กลัวโรคฉี่หนูอย่างเดียว ทั้งนี้ก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นสอบถามว่ามันเกิดจากอะไร ผู้โพสต์ได้เข้ามาตอบว่าหมู่บ้านวทปล่อยน้ำเสียมา แล้วมันตีฟองกับน้ำในคลอง ก็เป็นฟองอย่างที่เห็น ซึ่งปัญหาดังกล่าวก็มีมานานเป็นสิบปีแล้ว